คนใจดำเขาคิดแต่ได้ไม่เผื่อแผ่ใคร ในหัวใจก็มีแต่ความโลภโมโทสันนะ เอาเปรียบคนเข้าไปทั่ว ของตัวไม่เคยแบ่งปัน คำว่าจรรยาบรรณไม่ต้องเที่ยวไปถามหา คนบางคนเกิดมาอยากจนหาคุณงามความดี เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองจะกองท่วมฟ้า สลึงก็ไม่ให้หลุด สุดที่จะพรรณนา สะกดคำว่าเมตตาปราณีไม่เป็น มีครบทุกสิ่งที่หวัง ก็ยังอยากได้ไม่เว้น คนเราหนอ ใจคอโหดเหี้ยมเลือดเย็น ก่อกรรมทำเข็ญ ยังมีให้เห็นมากมาย โลกเรานั้นคงไม่มีวันหมดเรื่องฆ่าแกง ส่องแสวงอวดดีอวดเด่นแย่งกันวุ่นวาย บีบกันหาจนเข้าจนตรอก ออกมาฆ่าฟันกันตาย สงครามบานปลาย ก็เพราะใจคนแสนดำ